กรีดแล้วก็มาหยอดกรีดแล้วก็มาหยอดอยู่นี่โอ้ กรีดแล้วก็มาหยอดกรีดแล้วก็มาหยอด โอ้ยตะกี้ก็มีเมียมาอยู่ข้างย่างอยู่ข้าง ก็ได้อยากได้กินอยู่
ห่วยมันอยู่จังไดบักเล็กนี่มันคือบ่เข้าบ้านเข้าช่องเนาะ ปลาลูกปลาเมียมันเป็นตะอยู่ตะกินบ่ อันรถอยู่แต่ให้แต่สวนเราบ่อยากเข้าบ้าน อยู่แก่ใดเนาะอย่าว่าเด้อ หอยโอดโต้นอยู่นำกกไม้ โอ้ยอยู่ไสนอทางพุ่นก็บ่เห็น ห่วย ห้อยมันกรีดยางอยู่ตัวนี่ โอ้พุ่น โอ้หยอดน้ำส้ม
โอ้ยเมื่อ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 ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย เล็กเอ้ย
นั่งชมบรรยากาศนี่ก็มีความสุขอยู่นำท้องไร่ท้องนาก็ได้ พูดถึงกะ บ่ได้ยินเสียงจ่มเสียงไห้เสียงด่าก็ดีอย่างหนึ่ง โอ้ เมื่อยเด้ อยู่สิก็มีความสุขดีเด้อเนาะพูดถึงก็ได้ เบิ่งน้ำยางน้ำยางไงปกปกน้ำตากูก็ไงปกปกว้าย คือฮอดเมียบ่บ่ดอกเว้ยบ่คือฮอดดอก
เล็ก
เฮ้ย
เอา
โอ้ยมีหยังแม่
แล้วเราบ่เฮ็ดเวียกคือนั่งอยู่นี่
โอ้ยหยอดกดแล้วนี่ล่ะเขาก็เลย นั่งอยู่นี่ล่ะแม่
โอ้ย
โอ้ยไปจังไดมาจังไดแม่
โอ้ยก็ออกมาส่องเบิ่งนี่ล่ะบ่เห็นเขาไปบ้านหลายมื้อแล้ว
เอา โอ้ย
เป็นจังไดเป็นตะอยู่ตะกินอยู่บ่กินข้าวแซ่บอยู่บ่
ห่วย มันก็กินแซ่บคือเก่าอยู่เด้อล่ะแม่
เอาจักละเนาะ อันปลาลูกปลาเมียมาก็ย้านคิดหลาย
โอ้ยซ้ำเมียนะ บ่ได้คิดฮอดดอก
มันแม่นบ่มันแม่นนอนไห้ย่อยๆอยู่บ่กลางคืน
นี่บอกปานตายเห็นเลยแม่
<laughs> โอ้ยกูก็อาบน้ำร้อนมาก่อนเนาะ
โอ้ยเจ้าสิเว้าจังไรแม่ข่อยสิเว้าสู่ฟังได้อแม่คันว่าได้ปลาล่ะข่อยก็สิเว้าสู่ฟังซะดอกเว้าพื้นเมียสู่ฟังซะดอก
เออ เป็นจังไดกระดอกกระเดียเมียมึง
เอ้า สิเป็นบ่เป็นแม่เอา ข่อยสิยองออกไปไสข่อยสิติงคิงออกไปไส
เออ
จมให้ด่าลัดบ่ให้ไปล่ะ
โอ้ยแต่เขาหักเขาหวงเนาะ
โอ้ หวงก็สิหวงโพดนอนอยู่นำมื้อคืนก็พอเขาสิลุกของน้ำนะสิไปไสเพราะว่า
นั่น โอ้มันปานนั่นติ
เออ
โอ้ยคันมันปานนั่นมันก็อยู่นำกันยากอยู่หั่นแหล้ว
นั่นแหล้วว่าชีวิตข่อยอยู่ในกรอบเพิ่นจังว่า กอบยังบ่พอเลยแม่อีกบาทที่นี่
เออ
เออ พ่อข่อยสิว่าอันขนาดข่อยบอกได้ว่าสิไปไสมาไสนี่
อืม
เว้ย เช็คโทรศัพท์ตั้งแต่อันเข้าบ้าน
เออ
6 ทุ่มมันยังบ่ทันนอนอยู่
มันค่าเช็คโทรศัพท์อะ
เออ มึงผู้ใดกดไลค์มาให้ข่อยกะ
เออ
อีใดกดนี่
เออ
ไผกดนี่
โอ้ เป็นจังซั่นติ
เออ มันด่าว่าเจ้าผู้ตัวแม่
เอ้า ผัดว่าอีกล่ะ
เอ้า
มันว่าจังได๋
เจ้าเบิ่งรูปโปรไฟล์เจ้าสักก่อน เจ้าเอารูปโปรไฟล์สาวๆใส่แม่นบ่
เออ กูกะแต่งเนาะ
เออ ถามอีใดนี่ว่าซั่น
เออ ว่าซั่น
เออ ขนาดแม่เลยนี่ ขนาดแม่เลยนี่
โอ้โธ่ มันหวงไปเบิดตัวนี่ ว่าแต่มันแม่ญิง
เออ ข่อยละมานั่งคิดได้แม่ ในอนาคตตั้งหน้านั่นน่ะ ถ้าสิอยู่จังซี่ ใช้ชีวิตอยู่จังซี่ไปอนาคตตั้งหน้านั่นน่ะ ข่อยสิข่อยอยู่จังได๋แม่ ข่อยก็ต้องป๋าแม่นบ่
มันก็ซ้ำติดคุกหั่นแหละ
เออ เจ้าคิดเบิ่งยังบ่พอเอา มันสิถ่าพุ่นบ่ ข่อยนั่งคิดอยู่ตลอดได้แม่ เออ มึงสิถ่าตอนกูตุยแล้วพุ่นบ่ ซั่นดอก
มันคือว่าจังซั่น
เอ้า ก็แม่นตัวเนาะ เห็นอยู่บ่ซั่น ผัวเมียคู่ใด คันว่าผัวเป็นหยังก่อน เมียเป็นหยังก่อนแม่นบ่
เออ
เพิ่นก็จุดธูปอยู่หน้าอันนั้นเพิ่น หน้ารุ่นนานช่องสี่เหลี่ยมเพิ่นนั่นล่ะ
เออ
ก็ยกมือย่อใส่หัว สาธุเฒ่าเอ้ย อันใดดี อันใดงาม อันใดเจ้ามัก อันใดเจ้าชอบหั่นน่ะ
เออ
เออ เจ้าไปหม่องที่เจ้าชอบ เจ้าชอบเด้อ ว่าซั่น
โอ้ บัดเพิ่นบอก
เออ ดีจะพูดท้าตอนพุ่นบ่แม่
มันก็สิจังซั่นล่ะ เห็นคู่ใดก็ได้
เออ ว่าจั่งซั่นล่ะ
แสดงว่ามึงนี่ก็อิ่มคักจังซั่น
มันก็ถามว่าอิ่มบ่ก็อิ่มนะแม่ ถามว่าคึดฮอดเขาบ่ มันก็คึดฮอดหั่นล่ะ แต่ว่าสิมาใช้ชีวิตอยู่จั่งซี้มันบ่ไหวแม่แม่
จังว่าออกมาถามเบิ่งนี่ล่ะ เออ ย่านมึงอันคึดฮอดเขา ย่านเป็นโรคซึมเศร้า
โอ้ย ไป ซ้ำนี่ยังบ่พออีกเด้อแม่
เอ้า ยังมีอีก
โอ้ย เงินมันหั่นข่อยหามาจักบาทจักบาท มันกะแพง มันกะขี้ถี่ ข่อยสิไปซื้อหยังกินก็บ่ให้ข่อยซื้อ เออ มื้อนั้นก็สิผิดกันแฮงแล้วเนาะ ข่อยก็เลยให้ สรุปแล้วนั่นน่ะ มึงสิถ่าไปหยาดน้ำให้กูพุ้น กูอยากหยังก็ได้
มึงก็ว่าคักปานนั้นติ
โอ้ย ว่าคักปานนั้นแล้ว มันก็สิแม่นจั่งซั่นตั๊วเนาะ เกิดว่าข่อยเป็นหยังไปถ่าให้ข่อยกิน เอาไปถวายหลวงพ่อพุ้นบ่ ข่อยจั่งสิได้กิน มีแต่สิหลวงพ่อจั่งสิได้กินหั่นน่ะ
เออ
เออ เออ เว้าแล้วเจ้าฟ้าวเข้ามาหาข่อยหยังนี่ มันเป็นห่วงข่อยอยู่อีหลีบ่ หรือมันมาหยังนี่
โอ้ย อันเขาอันแม่ดองเอาให้หั่น
เป็นหยัง
มึงเอาไปไว้ไส
โอ้ ก็มาฮอดปั๊บ ข่อยก็เอาส่งเจ้าลงรถปั๊บ ข่อยก็เอาไปลงสีโลดแล้ว
เอา มึงเอาไปสีแล้ว
เฮ้ย เอาไปสีแล้วตัวเนาะ
เบิดทั้งสี่สอบหั่นนะ
เฮ้ย ทั้งสี่สอบ เจ้าเห็นข้าวสาร เจ้าเห็นว่าข้าวมันงามบ่งามเนาะ
โอ้ย เฮ็ดจังไดล่ะบาดที่นี่
เอา มันเป็นหยังแม่
เพิ่นโทรมาวางใดหั่นว่า ผัวเพิ่นนั่นเอาให้ผิด
เฮ้ย
มันเป็นข้าวปลูกพะนะ
เฮ้ย มันเป็นข้าวปลูก
เออ
เอ้ย
เพิ่นสินำมาเอา เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้
เฮ็ดจั่งใดล่ะแม่บาดนี้
มึงสีเบิดเลยติ
โอ้ยเนาะ เจ้าว่าฟ้าวไปสี ฟ้าวไปสีแล้ว มึงอย่าถามมื้อนั้นมื้อนี้ เพราะว่า
โอ้ย เขาสีไปละหึปานนี้
โอ้ย ก็สิบ่แม่นแล้วล่ะบ่แม่
เอาเฮ็ดจั่งใดล่ะเหล็ก เพิ่นสินำมาเอาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เพิ่นว่าเพิ่นสิมามื้อนี้บ่
ห้วย ว่าจักหน่อยนี่แหล้ว
เออ
เออ เออ เอาจั่งซี้
เอาจั่งใด
มึงฟ้าวไปเบิ่งอยู่โรงสี คันเขาสีแล้วก็ฟ้าวเอามา
เอามาแล้วสิเอาเข้าใส่แทนเพิ่นบัดนี้
เอาก็เอาเข้าเฮาหั่นแม่ให้ แต่ว่ามึงถ่ายสอบออกเด้อ เอาเปลี่ยนเอาสอบเก่าลาวหั่นนี่ให้
คือพ่อละแม่ เอาเข้าปัดลั่นคืนให้เพิ่นเลย
เออ หัวดี เออ คันเพิ่นมานี่ กูสิได้เว้าเรื่องสวนมันเด้อ
โห นี่สิไปเว้าเรื่องสวนมันอีกอยู่
เอา มึงสิไปยอมเสียเปรียบติ
โอ้ยเนาะ
เออ ลงแฮงเฮ็ดปานนั้นแหม
เออ
นี่จักหน่อยก็ได้ขุดขายแล้วนี่
เออ
มันแม่น 20 ไร่พุ้นบ่ ปีนี้มันยังเป็นราคาอยู่
โอ้ย ระแวงในแม่เดี๋ยวนี้
เออ เออ กะซั่นเบิ่งฟ้าวไปเบิ่งโรงสี เทื่อเขาบ่ทันได้สี
เออ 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 ที่คนสิฟ้าวเอาสอบไปเอาสอบขึ้นมาแล้วมาเทข้าวสารออก แล้วเอาข้าวปลูก เอาข้าวอันปัดลานใส่เพิ่นขึ้นมา นี่สิถามเบิ่งว่าหน้ามันสิงามบ่งามปีนี้อันอาแล้ว เอาสัตว์แม่นะ
ดีได้แม่เนาะมึง
ไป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 
สิโทรบอกว่าเฮาไปธุระอยู่จักหน่อยจังมา
เออ โอเคสัตว์แม่ไป โอ้ย รายการว่าฉลาดทั้งแม่ทั้งลูก
ยากคักยากเนี่ย มันบอกให้มาผู้เดียว ผู้เดียวก็บ่มา คันบอก คันเว้าน่ะมันบ่ฟังความน่ะนะ คันมันฟังความน่ะมันสิบ่ยากปานนี้เด้อ ทีหลังนั่น คันข่อยบอกเจ้าน่ะ เอาความข่อยโลดเด้อ มันสิบ่ยากไปหน้า เจ้าเข้าใจบ่ โอ้ย จังซี่แล้ว เกิดปัญหาน่ะ มันยากบ่เจ้าว่า
บักลูกเขยนี่มันหัวดีคือหยังนี่
เฮ้ย แม่
แล้วไป แล้วไป
เฮ้ย เดี๋ยวๆ เอาขึ้นเล้าไปเรียบร้อยแล้ว
เก่งเนาะมึง คราวเดียวนึง
เว้ย ไปฮอดกะจั่นฟ้าวฮอดโรงสีโลดเนาะ
โอ้ย กูย่านบ่ทัน เพิ่นว่าเพิ่นออกบ้านมาแล้ว
บ่ โอ้ย พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าบ่ทันกินข่อยดอกแม่ ลูกแม่ซะอย่าง
เออ ได้
เอ้า มันเสียงรถเราบ่แม่
อุ้ย แม่นอีหลี
ว้าย เดี๋ยวผู้ดีมากพร้อมเลย
ว่ามันเขาไม่หยัง แม่นเขาปลูกเขาบ่เท่านั้นเลย
ไม่ นั่นล่ะ ก็ย้อนเจ้าอันเป็นคนโง่
โอ้ย แต่ว่าลูกนี่ละ หามัน
ลูกก็สิเป็นหยัง เขาบ่ได้คิดว่าเจ้าของเป็นพ่อเนาะ กระดอกกระดาษเด้ ยากคักยากแน่ อันแม่ดอกกระดาษ
อย่างนั้นเอา
นั่นเรียก มันคันเจอคือเขาปัดร้านในเจ้านี่ หนาวมาเลยเด้ ปีกาปีนานี่ เฮ้ย ยากบ่เจ้าว่ายากบ่ เฮ้ย นั่นล่ะ ทีหลังล่ะข่อยเว้าหยังนี่ เอาความข่อยโลด เจ้าอย่ามาเถียงแทนเขาเด้อ คันว่าจังซั่นจังซี่ เจ้าก็เอาความโลดเด้อ นี่ มันยากข่อยบ่บัดที่นี่ เฮ้ย เอา
มาแล้ว
เสียงเว้ามุบมิบมุบมิบอยู่
โอ้ย
มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ย แม่ดองอยู่พี้ อยู่พี้
โอ้ย แม่ แม่ แม่
คุยเจรจาหยังกันอยู่บัดนี้
แม่ แม่นั่งพี้ครับ
โอ้ย จังว่านี่ล่ะ
เออ นั่งพี้ นั่งพี้
มา
แนวเว้าแนวว่าหยังกันอยู่บ่เซาเนาะ หมู่เจ้าสองแม่ลูกหั่น
โอ้ย ก็มาปรึกษาหารือกันนี่ล่ะ นำต้นยางต้นหยังนี่ล่ะ
แต่ว่าข่อยบอกมันนั่นล่ะ อันแม่ อันโทรเฒ่ามึงโทรมาหั่นว่าเพิ่นเอาข้าวให้ผิด ว่าไปบอกมันเตรียมไว้หั่น มันว่ามันเตรียมไว้แล้วเด้ล่ะ
เตรียมไว้แล้วแม่ เตรียมไว้แล้ว ข่อยเอาขึ้นไปได้แล้ว บ่ทันเอาลงจังพี่พ่อ
จบเสีย
บ่ทันเอาลงเลย
เออ ใครอยู่ซั่น แต่ว่าอย่ามีแผนซ้อนแผนเด้อ
โอ้ย บ่ อันพ่อดอง เป็นหยังเจ้าก็คือจังบ่เขียนไว้ว่านี่ข้าวปลูก
เขาของหัวก็ขึ้นเล้า บ่ทันได้เขียนได้แม่เอ้ย
เอ้า
แต่ว่าก็เบิ่งง่ายๆอยู่ดอก เขาเพราะว่าผู้เดียวเป็นผู้มัด
เออ
ตอกหั่นผู้เดียวเป็นผู้จัก
โอ้ ใครอยู่เนาะซั่น
ผมนั่นเฮ็ดแต่งไว้เบิดซุแนวซุอย่างนั่นล่ะ มัดกับผู้เดียวมัด จักรอบ ผมก็คือเดียวกันเบิดแต่ละสอบนี่
เออ
มันสิไปแก้ไปไขกะซ่าง รู้จักเบิด
วางซั่นบ่
เออ คันแม่นนั่นซุมเจ้าลูกกับแม่นั่นสิไปเทออกแล้วเอามันมาใส่ไว้นั่น การมัดตอกข่อยนั่นเด้อ จักรอบซุมเจ้าบ่ฮู้จักนำข่อยดอก ซุมเจ้าสิไปนั่งคิดว่าบ่ไงแม่นซุมเจ้าเอาไปอีหลีก็เลย
โอ้ย
เปลี่ยนข้าวเปลี่ยนน้ำกันน่ะ
ตู้ข่อยบ่กล้าเฮ็ดดอก
เออ มันสิไปกล้าเฮ็ดเนาะพ่อ เว้าไป
ข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะ เออ ข้าวคุณน้ำไผสิไปเฮ็ด
แม่น
แต่ว่าก็ดีแล้วล่ะ บ่ทันได้ไปสีหั่น
เออ บ่ทันไปสีพ่อ เฮาต้องมาฮอด
เออ
เออ คันจังซั่นไคอยู่
อัน
แต่ว่าอันที่ว่าเอาขึ้นเล้าหั่นก็สิไปเบิ่งอยู่ การมัดตอกน่ะมันคือมัดผู้เก่าบ่
จื่อได้ฮอดมัดตอกบ่
จื่อได้แล้วข่อย
ต้องจังซี่แหม
เออ
แสดงว่าเจ้ารอบคอบ
ไหว
เออ ผู้ใดตัวใด
อันรอบคอบบ่เป็นหยังเด้ เวลาเฮาเอาไปสีลงสี เวลาลูกหลานขึ้นมาเอาเข้าไปนี่ ตัวเอาตอกเอาสอบใดเอาไปสี สอบนั่นสิมัดไว้เท่านี้รอบ สอบบ่ปลูกมัดไว้เท่านี้รอบ เท่านี้
โอ้ จังซั่น
เขียนไว้นำหนังสือพร้อมหมดแล้วกันลืม
เว้ย
เฮ้ย ปานนั้นแล้วมันก็อันบ่เป็นหยังดอก จะแสดงว่าเจ้านี่รอบคอบคักอยู่
คันแม่นแม่ดองกับลูกเขยนี่หักหลังนี่ฮู้จักโลด
เฮ้ย
การมัดตอก
เอาไหม เอาขึ้นเนี่ย
โอ้ย พ่อดอง เออ หมู่เจ้ามาก็ดีล่ะ อันมื้อข่อยไปหั่นเนาะ ข่อยลืมเว้าตัวล่ะ
ลืมอีกแล้ว
อันสวนมันนั่นแหม
โอ้ย สวนมันเป็นหยังอีกเนาะบัด
เอ้า สวนมันนั่นมันก็ต้องแบ่งตัว เพราะว่าเฮ็ดนำกันเนาะ
แบ่งแบบใด แบ่งดินหรือแบ่งมัน
เอาก็แบ่งผลผลิตนั่นล่ะ มันฮอดยามสิขุดขายแล้วบ่แม่นบ่
แบ่งมัน
เออ ขายได้เท่าใดก็สิได้ปันกัน
ว้าย แบ่งมันน่ะมันก็แบ่งได้อยู่ แต่ว่าหั่นมันหั่นปีนี้สิบ่ทันขุด
เอาสิไปขุดยามใดซั่น
อันจ่อเบิ่งแล้ว อันเหง้าหนึ่งอันมันหัวมันน้อย
เอา
ซั่นเด้แม่ดอง บาดที่นี่ก็เลยว่าคุยกันเลยว่าเอาเป็น 2 ปีเนาะเฒ่า จั่งขุด
2 ปีจั่งสิขุดขาย
เออ 2 ปีมันบ่พอ
2 ปีนี่เหล็ก
โอ้
โอ้
เอา อันคันเอาไว้ 2 ปีมันได้หลายกว่ากัน
มันหัวใหญ่
โอ้
มันก็สมมุติว่าเฮาขายได้ 10,000 มันก็สิเป็น 25,000 ไปจังซี่
เอา 2 ปีก็ 2 ปี แต่ว่าอยากเว้าไว้ว่าอันเวลาขายหั่นก็ต้องแบ่งหั่นนะ
แบ่งอยู่ แต่ว่าหากสิแบ่งปีเดียว
เอาปีเดียวแนวใดเนาะบัด
สมมุติว่าเฮาขายมันปีเดียวได้ 10,000
เออ
แม่นบ่
เออ
บาดนี้เฮาเฮ็ด 2 ปีได้ขายได้ 20,000 บาดนี้ 10,000 อันเฮาก็ต้องหารครึ่งกัน คนละ 5,000
แม่นบ่เหล็ก
ก็สิได้ 5,000
เอาจังซั่นบ่เหล็ก
แม่ เอาซะก่อน เอาซะก่อน กำขี้ดีกว่ากำตดแม่
เออ เอา คันเจ้าว่าจังซั่นกะ ให้มันได้ฮู้ความเว้าหั่นนะ เออ ขายได้เท่าใด ฮอดยามขายก็มาบอกกันแน่เท่านั้นล่ะ
เออ บอกก็บอก
แต่ว่าบัดที่นี่ คันขายแล้วแม่นบ่
เออ
ลูกเต้าเขาบ่อยู่นำแล้วเด้
เออ
บัดนี้เฮานี่เป็นเจ้าของมัน
เออ
เฮาก็สิจ้างคนมาแจ จ้างคนมาหลก จ้างคนมาดึง จ้างคนมาแบกขึ้นรถไปขาย หักลบกลบหนี้แล้ว มันสิเหลือ 1,000 2,000 นี่ ก็สิจะให้ไปตั๊ว
เนี่ยเขา ข่อยว่าบ่แม่นเด้
จั่งใดล่ะ
ข่อยว่าจังซี่เด้ เขาสมมุติว่าเจ้าจ้างค่ารถแม่นบ่
เออ
รถเจ้าก็ได้จ้าง ค่าคนก็ได้จ้าง ก็มาเอาเงินนำแม่ดองไปจ้าง เคิ่งต่อเคิ่งตั๊วเนาะ
แม่นว่าจังซั่นติ
เอ้า แม่นบ่ซั่นเจ้าว่า
เออ ก็ซั่นแม่ฮอดมื้ออันสิกลว่าสิโทรหาแม่ดองดอก ว่าเอาเงินมาจ้างคนงานกลมันเฮาเด้อ
ตั้งแต่ขายเจ้ายังอยากได้ปันเคิ่งเนาะ
เออ แม่นแล้ว บาดที่นี่เขาแม่นแล้ว เอาจังซั่นโลด
ว่าจังซั่น
เออ แม่ แม่ แม่
เอาบ่เหล็ก
เอาเท่านั้นแม่
เอาคือเก่าเนาะ
เออ คือเก่า คือเก่า เออ เอาจังซี่พ่อ พ่อ อันไป ไป ไป ซั่นไปเอาของไป ไปเอาของอยู่ทางเล้าน่ะ ข่อยบ่ทันเอาลงอยู่ เอารถไปใส่เอา
เออ อันพอดีเลย บักเหล็กมันยกใส่รถให้
เออ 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 เออ
ขับไปส่งก็ได้ตัว เออ
มา มา
ไป เข้าไป
เอาเขา เอาปลูกแม่
เรื่อง
เจ้าไปเบิ่งกระสอบนำ
เออ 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 ไป ไป
หาว่ากู
อันเรื่องสวนมัน เออ เรื่องสวนมันก็จังเว้ากันนั่นละ
เออ เออ เอา เอา เอา
อยากหัวเด้ จื่อได้ฮอดตอกมัด เบิ่งเด้อ กูสิจื่อได้บ่ บักเหล็กมันเฮ็ดจังใดไว้เนาะ โอ้ย มันแล้วไปเนาะ
โอ้ย แล้วละแม่ แล้ว แล้ว
เอ้า แล้วแล้ว
เออ
เป็นจังไดล่ะ เพิ่นเมือล่ะบ่
โอ้ย เอาโจมขึ้นสอบให้ จื่อบ่ได้แม่ ขี้คุยซื่อๆ แล้วว่าจำตอกได้หั่นน่ะ
อุ้ย ยังย่านเพิ่นจับพิรุธ
บ่มีปัญหา
เฮ้ย
ถ้าเบิ่งเขาเพิ่นปีหน้า เขาปัดล้านเลย
แต่อยากหัวเนาะ
เออ อันมา 2 ปีนั่นน่ะ มันบ่มีดอกแม่
เออ
เออ มา 2 ปี อันมัน 2 ปีนี่บ่เคยมี
เออ
เออ มัน 2 ปี
เดี๋ยวกูหาวิธีคิดก่อน
เอาจังเว้ากันเรื่องนั้น แก้ปัญหาซะก่อนมื้อนี้
แต่ว่าเรื่องตอกเนี่ยกูคิดอยู่นี่
โอ้ย รับรองแม่ เชื่อใจข่อยเลยแม่ ลาวจำบ่ได้
เฮ็ดอีแม่นบ่
เออ ไป เว้าแล้วก็ไปเฮาแม่
บ่ทันเฮาดอก
เออ
ไปเข้าเฮาเมือ ได้เข้าแล้วเมือตัว
เออ เจ้าอยู่นั่นเจ้าจำตอกได้อีหลีบ่
บ่แล้ว เดี๋ยวคู่ไปนั่นล่ะให้เฮาตกใจ
เจ้าอยู่นี่เจ้าจำบ่ได้ติ
บ่แล้วเดี๋ยว ไผสิจำได้เนาะ เจ้าผู้ใดสิมัดตอกคักมัดตอกแน่ สอบละสามรอบสี่รอบมันบ่มีดอก
บ่
เออ เจ้าคู่ไป ธรรมดาคู่ บาดที่นี่เราก็สิตกใจแล้ว แม่กับลูกก็สิตกใจแล้วบาดที่นี่
เออ โอ้ย เว้าอยู่นี่ข่อยบ่มั่นใจแล้ว ข่อยย้านถูกเขาปัดลงปัดล้านจังซั่น โอ้ย ข่อยละว่าแม่นเจ้าจำได้ เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ขี้คุยบ่เดี๋ยวนี้
คุยกู
โอ้ย ตายตายตาย ปวดประสาทนำเจ้า โอ้ย ขนลุกลุกอาย โอ้ย ขนลุกอายนำเจ้าเด้